เตรียมตัวนะครับมาแล้ว เริ่มต้นจากการควงนะครับเดี๋ยวเขาจะโยนแล้วรับนะครับเป็นสถิติใหม่ของตัวเขาเองนะครับ ของนายนกแลคนชอบควงจากเกมพันหน้า หนึ่งครั้งผ่านไป ฮึบสองเอาละครับ สองครั้งแล้ว ฮึบสามอ่าตั้งใจนะครับตั้งใจครับสามครั้งแล้วครับเอาให้ได้ ฮึบสี่อ่า สี่แล้วครับสี่แล้วอ่าเตรียมตัวเอาละเอาละฮึบห้า โอ้ ห้าครั้งแล้วฮึบหกอ้าวมาเฮ้ยเจ็ดเอ้ย เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วแปดแล้วเอาละครับอีกสองครั้งจะเท่ากับเกมพันหน้า เก้าเอาละ ฮึบสิบยาวไป ยาวไปยาวไป สิบเอ็ดครั้งเอาละสิบเอ็ดแล้วนะครับฮึบสิบสองอันนี้เป็นสถิติใหม่ของคุณเลยนะ ยาวมาเลยสิบสาม เราจะบันทึกสถิติให้เขานะครับว่าเขาสามารถทำได้กี่ครั้งสิบสี่โอ้ เฮ้ย สิบห้า สิบห้าครั้งแล้วยังไม่หมดสิบหกยังไม่หล่นสิบหกแล้วครับวึบสิบเจ็ดยังไม่หล่นฮะมาเอาละครับตอนนี้สิบเจ็ดครั้งแล้วคนชอบควรจากเกมพันหน้าสิบแปดโอ้ยเริ่มเซนิดหน่อยเซนิดหน่อยฮึบสิบเก้า เอาละยาวไปละยาวไปละเอาละครับฮึบยี่สิบยังไม่หยุดฮะยังไม่หยุด ยี่สิบแล้วครับฮึบยี่สิบเอ็ดยาวไปยาวไป ยาวไป ฮึบยี่สิบสองยาวไป ยี่สิบสองยาวไป ฮึบยี่สิบสามยังไม่หยุดยังไม่หยุดยาวไปครับฮึบยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ขอสถิติใหม่ของประเทศไทยเลยยี่สิบห้าเอาละครับยี่สิบห้าแล้วครับฮึบยี่สิบหกโอ้โห ยังไม่หล่นนะครับยี่สิบหกครั้งผ่านไปแล้ว ยี่สิบเจ็ดครับมา ยี่สิบแปดยาวไป ยี่สิบเก้า สามสิบสามสิบเอ็ดโอ้เอาละครับสามสิบเอ็ดแล้วสามสิบสองสามสิบสาม เอาละครับสามสิบสี่ยาวไป สามสิบห้าโอ้โหปรบมือหน่อย